สวัสดีจ้า สวัสดีจากช่อง AJ พากินพาเลาะ channel นะจ้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มาแบบลุกลุกแบบ มัดผมนิดนึง มีไฝนิดนึง ปากแดงๆ มากินอย่างวะติพี่น้องจ้า สิพามากินข้าวเหนียวทุเรียนจ้ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เป็นตาแซ่บบ่จ้ะเป็นตาแซ่บเนาะ อื้อเน้นๆพี่น้อง ซื้อบักทุเรียนมา อยากกินก่อนก่อนมันสิหมดพี่น้อง สั่งเขามาสองแพ็คอย่าปากอย่าปากอย่าผัวสีดา สั่งมาสองแพ็ค ข้าวเหนียวทุเรียนหนึ่งกิโลจ้ะ มาพี่น้อง ไปเสียบๆนำกันจ้ะ ก่อนสิกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ AJ พากินพาเลาะ channel เด้อจ้ะเด้อสิได้มีคลิปอ่า ทำคลิปต่อๆไปให้เบิ่งนะจ๊ะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ ไปไปจวดจาดฟาดบึ้มกันเลยพี่น้องรอบ่ไหวแล้ว ลุยจ้ะ พี่น้อง มันอร่อยจริงๆจ้ะอืมอ้วนกับย้อม ทุกคน อืม อืม เนี่ยจ้ะ อืม ครับ หวาน ราดด้วยน้ำกะทิทุกคน สดแห้ง อืม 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 เล็มก่อนพี่น้องของมันแพง ให้เล็มเนี่ยเด้อ ให้เล็ม แพงแห้ง ไป เนื้อทุเรียนเน้นๆจ้ะ อืม อืม จับผักสับนะพี่น้อง อืม ฟาดบึ้ม อืม บอกเลยว่าอร่อยมาก แคลอรี่ความดันขึ้นน้ำตาลขึ้น ฉันก็ยอมจ้ะเพราะฉะนั้น มันสุดยอดจริง อืม เฮ็ดเองพี่น้อง แบบ อืม แซ่บ กินเมื่อนี่น้ำตาลก็ขึ้นตาเท่าไหร่พี่น้อง บ่ไหว ไว้ถ้ากินหลายๆเที่ยเนาะพี่น้องใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้ แพ็คใส่ถุงใส่ช่องฟรีซไว้ไว้ถ้ากินหลายๆเที่ย จั่งใดก็ฝากติดตามให้เด้อจ้าเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย